สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปั๊บอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปั๊บมีรถสวยๆนะคะ ที่ ตกแต่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าคันนี้นะคะ ได้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะอ๋อคันนี้นะคะเป็น Revo กระบะตอนเดียวนะคะ เครื่องยนต์ 2.8 4 wheel ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นชุดนะคะกันชนหน้าแบบออฟโรดนะคะ LWN ค่ะที่มาพร้อมนะคะกันแคร้งด้านล่างค่ะ แล้วก็จะมีวินแดงนะคะหนึ่งคู่ด้านล่างนะคะ กันชนนะคะก็จะมี ไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แล้วก็ไฟหรี่ นะก็ มาเป็นชุดเลยนะคะสำหรับกันชนเหล็กอันนี้นะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะ ติดตั้งนะคะคิ้วล้อสไตล์ออฟโรดนะคะ แบบเนื้อทรายนะคะ ที่สวยมากๆเลยนะคะ ด้านล่างค่ะ แม็กยางนะคะแม็กเลนโซ่นะขอบ 18 นะคะ มาพร้อมยางดีเซนตินะคะ Terrain Rock Terrain ค่ะ ขนาดยาง 265/60 R18 ค่ะ ด้านข้างค่ะ ติดตั้ง บันไดข้างเหล็กค่ะคนนี้ Outlander นะคะ ทรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น คอกเหล็กหนา Outlander นะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ ชอบสไตล์การแต่งแบบออฟโรดนะคะ แล้วก็ นำไปใช้งานนะคะ เพิ่มพื้นที่การบรรทุกนะคะ แข็งแรงทนทานมากๆค่ะ แล้วก็สไตล์ดีไซน์สวยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกันชนเหล็กสไตล์ออฟโรดนะคะ Outlander เช่นกันค่ะ ที่มาพร้อมไฟถอยค่ะ และก็วินแดงหนึ่งคู่นะคะ และหัวบอลลากเรือค่ะ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ค่ะ ด้านหลังก็ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยน ไฟใด ๆนะคะ ก็จะไฟจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของรุ่น 4x4 ค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในนิดนึงนะคะ ในเกรดรุ่นของเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ราคา 749,000 บาทค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาเบาะภายในนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำเบาะจะเป็นแบบเบาะหนังค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะกำลังมองหารีโวกระบะตอนเดียวนะคะ 2.8 4 wheel นะคะ นำไปใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสไตล์นะคะ การตกแต่งที่นำมาให้ คุณผู้ชมดูแล้วกันนะคะว่ามีสไตล์แบบนี้ หรือลูกค้าสนใจสไตล์อื่นๆ ก็สามารถเข้ามาชมทางช่องของปั๊บได้นะคะ ก็จะมีสไตล์การตกแต่งของ ตอนเดียวนะคะ 4x4 อยู่ก็หลายคลิปอยู่นะคะ หากสนใจแบบใดก็สามารถติดต่อสอบถามมาทางปั๊บได้นะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งเบอร์โทรนี้นะคะ เบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาคุยโปรโมชั่นแล้วก็ ความชอบสไตล์นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามทางปั๊บได้สำหรับวันนี้ปั๊บต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอ้ออย่าลืม กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ปั๊บด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถสวยๆมาให้ชมอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ